นอนหลับยากใช่ไหมครับก็ต้องดูชีพจรเป็นหลักครับว่าสาเหตุของโรคเกิดที่ตำแหน่งไหนหัวใจหรือว่าม้ามหรือว่าไตหรือว่าตับนะครับทีนี้การเลือกกินอาหารเนี่ยส่วนใหญ่แล้วผู้ป่วยที่นอนหลับยากจะมี2ประเภทนะครับก็จะมีประเภทที่ ร้อนจัดเกินไปมีความฟุ้งซ่านมีอาการร่วมอื่นๆเช่นหลับๆตื่นๆแต่ถ้ากลุ่มที่นอนหลับยากแบบอ่อนแอเกินไปก็มีดังนั้นกลุ่มอาหารที่ต้องเลือกก็จะต่างกันครับ ถ้าอย่างกลุ่มร้อนในเราก็ต้องเลือกกินอาหารฤทธิ์เย็นนะครับแต่ถ้ากลุ่มที่ รู้สึกอ่อนแอมากๆเราอาจจะทานเป็นอาหารกลุ่มบำรุงหรือว่ายาบำรุงหรือว่าทานน้ำขิงก็ได้นะครับจริงๆใช้ว่าเป็นวันละแก้วไม่ได้ครับเพราะว่าน้ำขิงเนี่ยต้องดูว่าร่างกายเรารับได้ขนาดไหนบางคนทานน้ำขิงทุกวันก็อาจจะทำให้เป็นกรดไหลย้อนทำให้แบบ เบื่ออาหารทำให้ร้อนในทำให้แสบลิ้นได้นะครับดังนั้น ถ้าเราไม่ได้เป็นอะไรจริงๆผมแนะนำว่าไม่ต้องทานพวกสมุนไพรเป็นแบบอาหารหลักของเราดีกว่านะครับให้ทานเป็นพวกกลุ่มผลไม้หรือว่าพวกเนื้อหมูเนื้อปลาหรือผักอื่นๆดีกว่าจริงๆทางแพทย์จีนอีกวิธีหนึ่งคือสามารถทานพวกต้มจืด ต้มจืดนี่อย่างผักกาดขาวต้มจืดๆเลยกินผักบุ้งผักกาดขาวพวกนี้เรากินประจำ มันจะเป็นการคลีนร่างกายตัวเองครับจะสามารถทำให้สิ่งผิดปกติต่างๆในร่างกายเราหายได้ด้วยนะครับก็จะทำให้นอนหลับได้ง่ายขึ้นด้วยแล้วก็อาจจะปรับเวลานอนหรือว่า เปลี่ยนช่วงเวลาการทานอาหารให้ตรงเวลา คือยุคนี้ครับคนไม่ค่อยกินข้าวเช้าครับจริงๆต้องกินข้าวเช้าด้วยและกลางวันด้วยแล้วเย็นด้วย แล้วไม่ควรทานก่อนนอนนะครับยิ่งมีโรคนอนไม่หลับยิ่งห้ามทานอะไรก่อนนอนเลยนะครับ ก็จะต้องอย่างถ้าในแพทย์จีนเนี่ยเราก็จะใช้วิธีเหมือนเดิมครับคือจับตรวจแมะชีพจรก่อนว่าตำแหน่งโรคเกิดที่ไหนแล้วก็จะใช้วิธีการฝังเข็มปรับสมดุลอวัยวะนั้นๆหรือว่าจะจัดยาจีนที่เข้าอวัยวะนั้นๆเพื่อปรับสมดุลได้ ถ้าระยะยาวเนี่ยก็จะหายแบบยั่งยืนหายจริงจัง ถ้าเกิดนอนไม่หลับเป็นเวลานานมากๆแล้วอาจจะกระทบกระเทือนไปได้ถึงไตเลยนะครับฮอร์โมนเป็นส่วนหนึ่งครับในจุดเริ่มต้นของอาการนอนไม่หลับมันจะเกิดจาก เราฮอร์โมนปั่นป่วนก่อนใช่ไหมครับเราก็จะมีอาการไมเกรนปวดหัวร่วมวิตกกังวลอย่างเงี้ยครับซึ่งถ้าเราไม่ปรับตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะมันก็จะกลายเป็นโรคเรื้อรังที่ ยาวนานมาก10ปีอะไรอย่างเงี้ยครับก็ปรับได้ด้วยการกินครับทั้งอาหารที่จืดๆเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าในเมืองไทยเราอ่ะคนนอนไม่หลับอ่ะแต่ก็ยังทานอาหารฤทธิ์ร้อนหรือเผ็ดเยอะ ดังนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องใช้วิธีการทานอาหารกลุ่มที่ตรงกันข้ามหรือกินอะไรที่เราไม่ชอบกินต้องลองเปลี่ยนการใช้ชีวิตครับ ซึ่งได้ผลดีมากๆ เคล็ดลับที่มีปัญหานอนหลับยากใช่ไหมครับก็ให้เน้นทานอะไรให้ครบ5หมู่ทานอาหารให้ครบ5หมู่ครับแล้วก็ หลีกเลี่ยงการกินอาหารช่วงดึกนะครับ